ฮัลโหลสวัสดีครับ ตุ้ย สวัสดีกันอีกรอบหนึ่งนะ ผมก็รายการ GRFT กับผมทีมกราฟคนเดิม ไม่ต้องห่วงว่าจะทีมกราฟคนไหนตัวไหนอะไรกันนะ ก็คือคนเดิมอยู่ดีนะ งั้นเรามาเริ่ม
แค่
เรามาดูวงจรนี้กันเลย วิธีการ
เธอก็ลอยเข้ามา
ก็คือประตูไปนรกแบบกดได
ไม่พูดจาทำหน้ามึนๆ
้รู้ สึก ภาคภูมิใจมากเลย
พบเธอเม
เรามาดูวงจรข้างหืลังกันดีกว่านะครั
อวานซื้อผัดไทยไกลวินมอไซค์เธอมากับใครต้องผิดหวังอีกแล้วหรือเรา
บ นี่คือวงจรข้างหลังของทั้งหมดเลย ก็ดูจะง่ายนะ แต่เวลาทำนี่แบบ
แบบนี้มันเจ็บจุงเบย
อาจจะสับสนกันนิดนึงนะ
แอบรักข้างเดียวเหมือนเคยก็
ก็ผมก็จะมาสอน ทำอุปกรณ์เริ่มจากสำคัญคือ
เลยต้อง
piston นะ
เจ็บซ้ำ
ถ้าผิดไปนิดเดียวก็คือประตู redstone torch
ไม่ อยากผิดศีลเลยต้อง
อันนี้นะ
ผิดหวัง
redstone torch ก็จำเป็นสำหรับวงจรนี้เลยต่อไปก็อันนี้แล้วก็
ยอมรับความจริงทั้งที่
บล็อกสีแดงกับบล็อกสีเขียวเพื่อความสะดวกนะ
เจ็บ จุงเบ ยมันเจ็บจุงเบย
ต่อไปก็บล็อกห่างก็ได้ก็คือประตู ก็ obsidian ในการทำประตู
เฮ้ยมันเจ็บจุงเบย
ต่อไปก็ น้ำ
ชะ
น้ำไฟ
ยีหนอ
เดี๋ยว
เฮ้ยมันเจ็บจุงเบยคน
ต่อไปก็ไฟแช็กนะ
ไปทุกสา
ไม่ใช่ไฟแช็กแบบนั้นนะ
ร ทำยังไงให้เขาเลิกกันแต่คง
ไฟแช็ก
ไม่มีหวั
เอามาหนึ่งกองนะ
ง ไม่มีทางเธอหันมาแล
โอเคพอแล้ว
ก็หน้า
โอเคนะมาต่อเลยนะ
ตาฉันห่วยแถมไม่รวยดวงสวยทั้งปี
โอเคนะวิธีก็คือเราต้องทำแบบ
ศัลยกรรมไหนดีที่ยังมีหรือว่าเกาหลี
ประตูกัน วิธีการ ลิฟต์
เจอ แบบนี้มันเจ็บจุงเบยแอบรักข้างเดียวเหมือนเคย
และการต่อวงจรต้องมีพื้นฐาน ก็คือพื้นฐานก็คืออะไรวะไม่รู้เหมือนกัน ก็คือเก่งด้าน redstone หน่อยนะ ทำอะไรทำลิฟต์เป็นนี่แบบอันนี้แบบฉลิว นะอาจดูมันอาจจะ lag หน่อยหรือมันไม่ lag เลยก็ไม่รู้เหมือนกัน ไม่เคยดู ก็คือเริ่มมาก็ จะทำให้สวยนะถ้าจะทำให้สวยเดี๋ยวผมจะเอา อันนี้เก็บก่อนนะ เอาไว้ตรงกลางจะได้ดูกันเป็นระบบ
มันเจ็บจุงเบย
โอเคนะ ต่อไปวิธีการทำให้สวย
ยีหนอ
คืออย่างนี้วางเลย สามารถเอาไปใช้ในเซิร์ฟได้นะ ไม่ก็แบบ เราอยากสร้างเล่นๆอะไรประมาณนี้ ก็โลกของ redstone นี่ก็สนุกมากๆเลยนะ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่เชียวนะ มันสนุกจริงๆนะเฮ้ย แบบนี้มันเจ็บจุงเบยแอบรักข้างเดียวเหมือนเคย ก็เลยต้องเจ็บ ต่อไปก็ นี่ dispenser นะ แล้วก็ วางไว้อย่างนี้ตรงนี้นะ ก็เอาอันนี้ ขวาง แรกเลยอย่างนี้ ก็จะ ดูแบบนี้นะ ต่อไปก็ pressure plate สำคัญไว้กันน้ำ นะ ไม่งั้นเราก็คงล้มลงนะ โอเค จากนั้นเราทำตัวประตูเสร็จแล้ว ให้เราสร้างตัวด้วย หลุมบ้างนะ ต่อเลย สร้าง3บล็อกแบบนี้นะ แล้วก็ตรงด้านนี้ต้องเป็นสีเขียว สีเขียว
มันเจ็บจุงเลย
ครับ แล้วเจ๋งมาก
มันเจ็บจุงเลย
เสร็จแล้ว ต่อไปก็ทำตัวนี้นะ
มันเจ็บจุงเลย
ต่อไปที่บอกว่าบล็อกหายก็ได้เดี๋ยวผม
อยาก
รู้ใช่ไหมว่าวงจรมันเป็นแบบไหนนะแบบเหี้ย ง่ายสัตว์เลยนะ ถ้าใครเห็นนะ มันแบบง่ายจริงนะ แต่ถ้าใครแบบกากๆ redstone อยู่นะ ผมไม่ได้ว่านะเนี่ย คือมันแบบบางคนเขาไม่เก่ง redstone ไงเขาเหมือนผมนะ แต่ก่อนผมก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่หรอกแบบไม่รู้เรื่องเลย redstone คือหาอะไรกูต่อวงจรไม่เป็นอะไรประมาณนี้ แต่เดี๋ยวนี้แบบสร้างวงจรได้แล้วด้วยนะ คือสร้างกับดักแบบ ขุดเหมืองนะ บางคนบอกว่าเอ้ยมันกาก เออมันก็กากจริงแหละ แต่ว่าผมเอาไปดัดแปลงแบบ โหดขั้นเทพนะ ปกติมันจะถ้ามันจะมีอยู่ตำแหน่งเดียว แต่ผมก็ทำให้มันได้หลายตำแหน่งนะ นี่คือวิธีการ ค้นหาของ redstone ในโลก redstone นะ อันนี้นะปรับเน้นปรับเป็น4แล้วก็2นะ เอา redstone ต่อเข้ามาข้างล่างอย่างนี้นะ จากนั้นตรงนี้สิ่งสำคัญที่ผมบอกไอ้เหี้ย piston นั่นเองนะ วางบล็อก เอาตรงนี้นะ1แล้วก็2อันนี้บล็อกตัวนำไฟฟ้านะ ต่อไปตรงนี้วิธีการทำเอาตรงนี้ยืดมา2อย่างนี้อย่างนี้ ตรงนี้4ตรงนี้ระดับ1อันนี้ เลเวล2ระดับ2เลเวล4นะ จากนั้นผมจะเรียกเป็นเลเวลนะ แล้วก็นี่มันจะพอมันเดี๋ยวนะเดี๋ยวเฮียตรงนี้นะ แล้วก็ทำแบบนี้เพื่อมันไม่ไฟชนกันนะ มันจะพอดีเลยเป็นไง จากนั้นเรามาลองกดดูนะ หลังจากที่เราใส่น้ำ น้ำจะอยู่อันนี้ ลาวาจะอยู่อันนี้ เอ้ยไม่ใช่ ไฟจะอยู่อันนี้ ไฟแช็กจะอยู่อัน ไอ้เหี้ยออกไปดิ ไม่ออก เออ ไม่ออกเดี๋ยวกูไปแลก แลก เราก็ได้เหมือนแบบอันนั้นแล้วนะ เรามา test กัน ฟุบ นี่ เจ๋งมะ เรามีหลายประตูเลย ฟุบ แค่นี้แหละฮะ สำหรับวันนี้ GRFT ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สำหรับผมทีมกราฟสุดหล่อสวัสดีครับ ทีมกราฟ ทีมกราฟ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวยังไม่หยุดคลิป อย่าเพิ่ง
แอบรักทั้งปี ศัลยกรรมนายดีที่ยังฮีหรือว่าเกาหลี เจอ แบบนี้
กี่วิแล้วเนี่ยอย่าเพิ่งเดี๋ยว เจอ เดี๋ยวอย่าเพิ่งเดี๋ยวขอให้มันทำหมีใช่ล่ะ อ้าวเฮ้ยถ่ายอยู่เหรอ อ้าว แง่ ค่ะ
ว่าเกาหลีเจอ แบบนี้มันเจ็บจุงเบยแอบรักข้างเดียวเหมือนเคยก็เลยต้องเจ็บซ้ำๆไม่อยากผิดศีลเลยต้องผิดหวัง ยอมรับความจริงทั้งที่เจ็บจุงเบย ที่เจ็บจุงเบย
ขอบคุณค่ะ